ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับโน้ตโมบายนะครับ หรือว่าโน้ตลำพูนนะครับ คนทำกล้องครับผม ก็วันนี้นะครับผมได้ เอ่อกล้องมาตัวหนึ่งครับ เป็น RF4 ตัวนี้นะครับ หรือว่า RF4 ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นลูกค้าจาก ทางบ้านนะครับ เป็นร้านมือถือนะครับ ส่งมาให้ calibrate นะครับ เนื่องด้วยอาการที่ว่านะครับ เอ่อ อาการส่องแล้วเวียนหัวนะครับ แล้วก็บวกกับตาที่สามมองไม่เห็นเป็นภาพเดียวกันกับสองตาที่เห็น ฟังไม่ผิดนะครับ หมายถึงว่า ตาที่สามอันนี้คือตาที่หนึ่งตาที่สองและนี่คือตาที่สามซึ่งปกติแล้วกล้องทั่วไปที่เราใช้กันคือจะมีอยู่สองตาใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นเรียกว่ากล้องสามตานะครับ กล้องสามตา ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นตัวที่ออกสามตาพร้อมกันนะครับ คือไม่มีสวิตช์ให้ปรับเหมือน Nikon หรือว่า Olympus เลยนะครับ ออกสามตาเลยนะครับ ซึ่งจริงๆนี้ เป็นการดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีที่ กล้องพวกนี้มันออกสามตาได้ แล้วก็ด้วยคุณภาพเท่านี้แล้วราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ราคาจะบอกได้ว่ามันหยิบจับสัมผัสได้นะครับ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็ราคาประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ พร้อมตาที่สาม มาให้ดูนะครับว่าอาการ ตาที่สามไม่เหมือนกับสองตาที่เราเห็นนั้นเป็นไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่คืออภาพจากตาที่สามนะครับ ที่ออกตกจอตรงนี้นะครับ ข้างล่างภาพที่เห็นนี่เป็นแผ่นที่ผมใช้ ในการ วัดสเกลแล้วก็คาลิเบรตภาพนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมเอามือปัดตรงนี้นะ อ่ะจะเห็นได้ว่ามือผมอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าภาพ กล้องตัวนี้มันส่องลงมาเห็นตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้ผมตั้งใจตั้งไว้ให้กากบาทตรงนี้นะครับ มันอยู่กึ่งกลางหน้าจอ แสดงว่าตาที่สามตัวเนี้ย กำลังส่องได้กึ่งกลางวงกลมตรงนี้เลยนะ ส่องได้กึ่งกลางแผ่นคาลิเบตตัวนี้เลย นะครับ แต่นะครับปัญหา ก็คือสองตาที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้มองตรงกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ไปดูนะครับ ไปดู อาการที่ว่าเป็นแบบนี้นะครับ อาการที่ว่าเป็นแบบนี้นี่ ดูครับ ดูภาพให้เต็มวงครับ จะเห็นได้ว่า วงกลมนั้นมันไม่ได้อยู่กึ่งกลางเลนตาที่เราควรจะเห็นเลย เห็นไหมครับ ทั้งสองข้าง นี่ นะครับทั้งสองข้าง อาการเป็นอย่างนี้นะครับแล้วร่วมกับอีกอาการหนึ่งนะครับที่ลูกค้าบอกมาให้ดูด้วยคือนะครับเวลาส่องลงไปนะครับส่องลงไปที่สองตาตรงนี้ มันเห็นภาพขอบสีดำๆมาดูนะครับ อ่ามาดูฝั่งซ้ายมือเห็นได้ว่ามีขอบสีดำๆเห็นไหมครับ ขอบสีดำๆคืออะไรขอบสีดำๆคือตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ อ่านี่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับขอบสีดำแบบนี้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย สาเหตุนะครับเป็นเพราะว่า เลนตาที่เขาใช้เลนตาที่เขาแถมมามันเป็น สิบทับยี่สิบสอง นะครับ สิบทับยี่สิบสอง หมายความว่า เอ่อ สิบเอ็กซ์ เนี่ย สิบคูณคือสิบเท่านะครับทับยี่สิบสองทับด้านหลังหมายถึงว่าเอ่อภาพ ที่มองภาพที่เห็นนั้นมีขนาดความกว้างยี่สิบสองนะครับซึ่ง เอ่อ มันกว้างเกินไปสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าเอ่อรูข้างในของเขานะครับเมื่อกี้เห็นเห็นภาพขอบแล้วนะครับเห็นภาพขอบแล้วใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้นะขอบดำๆแบบเนี้ยคือขอบไม่คมนะครับขอบไม่คม นี่ จริงๆแล้วขอบเนี่ยต้องคมเหมือนเหมือนฝั่งนี้ครับผมให้ดู นี่ ขอบต้องคมแบบนี้ ขอบต้องคมแบบนี้เห็นไหมครับอ่าขอบต้องคมอย่างนี้ ขอบสีดำคือขอบตรงนี้นะครับขอบช่องมองตาต้องคมแต่ฝั่งนี้จะเห็นว่ามันไม่คม นะครับมันก็แบบเลือนลางเลือนลางกลายเป็นว่า เหมือนเงาอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะมาคุยต่อเรื่องนี้นะครับคือว่าเขาให้เลนตาที่ใหญ่เกินไปทำให้เห็นภาพ เยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น วิธีแก้ไข ให้ภาพหายก็คือนะครับ ใส่ สิบเอ็กซ์ ทับยี่สิบ เข้าไปนะครับใส่ สิบทับยี่สิบ เข้าไปซึ่ง สิบทับยี่สิบทับยี่สิบเนี่ยสิบคือสิบเท่านะครับทับยี่สิบคือ ช่องความกว้างของช่องมองภาพฝั่งนี้นะครับความกว้างของช่องมองภาพฝั่งนี้คือตรงนี้นะครับคือขอบตรงนี้นะครับ มาดูของยี่สิบสองบ้างนะครับของยี่สิบสอง นะครับของยี่สิบสองรูตรงเนี้ยเขาก็จะกว้างกว่านะครับเขาก็จะกว้างกว่ามาดูยี่สิบสองนะผมใช้เวอร์เนียร์ในการวัดนะครับเวอร์เนียร์ในการวัดอ่ะมาดูเลย นี่ นะครับ ตรงนี้เขาจะยี่สิบสองนะครับเขาจะยี่สิบสองเห็นไหมครับอ่ะ มาดู อีกอันนะครับที่เป็นทับยี่สิบ นี่ ครับยี่สิบเป็นอย่างนี้ครับจุดเก้าเก้าทับสองศูนย์นี่มาละเห็นไหมครับนี่เป็นอย่างนี้ แสดงว่านะครับ ภาพก็จะแคบกว่าใช่ครับแน่นอนภาพก็ก็จะแคบกว่านิดนึงนะครับนิดนึงเท่านั้นครับประมาณจุดสองนะครับดู ทีนี้ภาพขอบที่เราเห็นก็จะคมแล้วเห็นไหมครับ ถามว่าแล้วถ้าไม่เปลี่ยน เป็นอะไรไหมก็ไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแนะนำว่า ให้ใช้ไปตามที่เขาแถมมานะครับถ้าไม่อยากเสียตังค์นะครับ ถ้าไม่อยากเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับ หรือว่า อยากจะ ไม่มีขอบก็ต้องไปซื้อนะครับหรือว่าไปหาแลกมากับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า เอ่ออย่างตัวเนี้ย มันเอาไปใส่รุ่นอื่นเนี่ยจะพอดีนะครับจะพอดีแล้วก็ได้ภาพกว้างด้วยนะครับ ถามว่าแก้ไขได้ไหมลูกค้าถามว่าแก้ไขได้ไหมนะครับตรงนี้นะครับมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตรงช่องมองภาพเขาตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเปิดออกมาวัดแล้วนะครับมีขนาดอยู่ยี่สิบเหมือนกันนะครับ มีขนาดอยู่ยี่สิบเหมือนกันก็คือว่าหลักๆเลยคือตัวกล้องเนี่ยให้ภาพที่ไม่กว้างมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับให้ภาพที่ไม่กว้างมาตั้งแต่แรกแล้วก็ ใช้ไปตามนั้นนะครับผม ก็อาการเป็นแบบนี้ครับอ่ะมาดูอีกเรื่องนึงที่ผมอยากพูดนะครับคือก่อนหน้านี้ผมขายกล้องตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นกล้องสามตา หน้าตาเขา body เขาเป็นเหมือนกันเลยนะครับกับตัวนี้นะครับอยากจะบอกว่ากล้องจีนพวกนี้นะครับ เออ เขา แค่ไปทำโลโก้แล้วเปลี่ยนสีนะครับเป็นของตัวเองเท่านั้นเองนะครับภายในกลไกผมคาดว่าน่าจะเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำการแกะแล้วจะมาอัปเดตรีวิวให้อีกทีนะครับตรงนี้เขาก็ทำการเปลี่ยนนะครับก็สวยดีนะครับ body อะไรก็ดูสวยดีนะครับตรงมือหมุนก็มันมันเท่ดีนะครับมันมีโลโก้เขาอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทำการแกะแล้วก็มาดูนะครับว่ามันมันเหมือนกับตัวนี้ที่ผมเคยทำไหมนะครับปัญหาของกล้องพวกนี้อันที่จริงดีนะครับแต่ที่ผมเห็นบ่อยๆเลยคือกล้องพวกนี้ภาพจะเยื้องมานะครับภาพจะเยื้องมา มันต้องมีการเซตต้องมีการ calibrate สองตาและตาที่สามให้เข้ากับตาที่สองนี้นะครับ ถึงใช้ได้ดีนะครับถึงจะใช้ได้ดีนะครับณตอนนี้ยังใช้ได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ราคาซื้อมาซื้อได้นะครับ แต่แนะนำให้ calibrate อีกทีนะครับ ต้องทำการ calibrate หรือว่าปรับค่าให้มันได้นะครับ ถ้าไม่ได้ จะมีอาการมึนเวียนนะครับ ท่านจะส่องได้ไม่นานนะครับ ถ้าเกิดว่าทำแล้วจะส่องได้นานภาพจะดีขึ้นนะครับผม ตรงนี้ เอ่อ confirm เลย ฟันธงเลยนะครับผม คลิปนี้จากไป กับเรื่องราวนี้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ